ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
วันนี้มาเจอคนเก่งน้องมะเดี่ยวนะชื่นชอบในฝีมือความสามารถความเก่ง
ค่ะ
อยากรู้ที่ไปที่มาตั้งแต่ เขาเรียกว่าอดีตจนถึงปัจจุบันเป็นคนบ้านใดจังใด
อ๋อ
เรียนอะไรมาถึงมาอยู่จุดนี้กับผู้ใหญ่บ้านได้
ก็ เดี่ยวก็คือเป็นคนขอนแก่นอยู่แล้วค่ะเกิดอยู่ขอนแก่นเลยอยู่ขอนแก่นอยู่แล้วแล้วก็ เรียนที่ขอนแก่น เรียนจบขอนแก่นวิทย์แล้วก็ไปต่อมหการตลาดค่ะคณะวิทยาการจัดการการตลาด จบมาช่วงหนึ่งก็ไปเฮ็ดงานบริษัทไปเฮ็ดเป็นเกี่ยวกับการตลาดเฮ็ดป้ายโฆษณา ทำงานคลินิกความงามเป็นการตลาดของคลินิกความงามอย่างต่างๆ อยู่หลายปีแล้วก็หลายหม่อง ค่ะแล้วก็ พอเฮ็ดงาน ประจำแล้วก็บ่ค่อยตอบโจทย์ปานใดเรามักอิสระเรามักไปมักมาไปนั่นไปนี่ไม่ชอบทำงานจำเจก็เลยตัดสินใจออกมาเป็นช่างแต่งหน้าทำผม ค่ะออกมาเป็นช่างแต่งหน้าทำผมได้ ปี2ปีแต่ในระหว่างเรียนในระหว่างเฮ็ดงาน ที่เราเรียนมขมาเฮ็ดงานประจำมาเราก็แต่งหน้าทำผมบ้างก็เลยออกมาเป็นช่างแต่งหน้าทำผมประจำเป็นอาชีพประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ปี2ปีก็เลยมาเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็เลยจ้างไปเฮ็ดผมเฮ็ด
อืมตอนเพื่อนมาขอนแก่นใหม่
แม่นค่ะตอนเพิ่นมาขอนแก่นใหม่ๆก็ได้ไปเฮ็ดผมให้เพิ่น
ๆอื ม
ก็เลยเอาไปเอามาก็เลย ได้ติดสอยห้อยตามเพิ่นก็เลยว่าเอ้าก็ให้กันมาขึ้นรถคันเดียวกันซะบ่ต้องขี่รถนำกันไปก็นำกันมาก็มาขึ้นรถตู้นำกันซะก็เลยได้มีโอกาสขึ้นรถตู้นำเพิ่นก็ไปนำเพิ่นค่ะไปเฮ็ดผมตอนแรกก็ไปเฮ็ดผมซื่อๆบัดนี้ ก็ พอเฮ็ดไปเฮ็ดมาเพิ่นเทิงรถตู้เพิ่นก็สิเออ งานอันนั้นเฮ็ดอันนั้นดีบ่อันนี้ดีบ่ก็เลยได้มีโอกาสได้เสนอความคิดเห็นว่าเออทำอย่างงี้ดีไหมคะทำอย่างงี้ดีกว่าไหมเพิ่นก็
อืม
โชคดีที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นรับฟังแล้วก็เพิ่น ตอนแรกเพิ่นก็เฮ็ดตามหลังๆมาก็เลยให้เราเฮ็ด <chuckles>
ได้เป็นพิธีกรด้วย
เป็นวิทยากรด้วย
จำได้วันบุญบั้งไฟบ้านน้องมะเดี่ยวเก่งมากวันนั้นก็เก่งมาก
ใช่ มื้อนั้นก็เป็นโอกาสดีปีที่แล้วค่ะบุญบั้งไฟจั่งซี้ค่ะเพิ่นก็ขนศิลปินไปถือป้ายถือหยัง พร้อมคอนเสิร์ตฟรีให้คนดูอยู่ที่บ้าน
ใช่แม่ก็ไป
ก็เป็นปีแรกที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาอยู่ขอนแก่นนำแล้วก็ เพิ่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็บ่มีไผเนาะบอกง่ายๆเราบ้านเราก็อยู่ขอนแก่นพอดีก็เลยเออมาตรงนี้บ่เป็นโอกาสแบบ ได้ปฏิสัมพันธ์กับชุมชนอันนั้นอันนี้ก็ว่าไปเพิ่นก็เลย ขนจัดชุดใหญ่มาเลยบุญบั้งไฟปีนี้ก็มีอีกค่ะ
มีอีกเหรอ
ปีนี้ก็เอาชุดใหญ่เอาเวทีใหม่ไป
ปา ดปัดปัดปัด
เอาเวทีใหญ่ไปไปลง
แม่ก็สิได้ไปตัวนี้และสิ่งที่แม่ ชอบใจดูคลิปมะเดี่ยวลงแม่ดูทุกคลิปคลิปให้เงินคุณแม่ให้นั่นให้นี่ไปสวัสดีคุณพ่อนั่นนี่แม่ดูทุกคลิปดูให้จบถึงแม้ให้ได้เวลาเนี่ยเปิดทิ้งบางทีเปิดทิ้งก็เปิดดู
ค่ะ เออ อ๋อค่ะ อ๋อ แต่คลิปให้เงินหรืออะไรให้เงินเนี่ย
มากหลาย
บ่แม่นว่าเราก็มาเฮ็ดตอนรู้จักพยาบาลฟินแลนด์หนูอะทำมาอยู่แล้วเวลาเรามีเงินพอมีเงินเราให้จั่งซี้ค่ะตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรเรา ย้อนกลับไปก็มีคลิป ที่ให้เงินแบบนี้กับ
ก็ใช่
เป็นเก็บ moment เพราะว่าอยู่เรือนบ่ใช่อยู่บ้านไม่ค่อยได้บอกรักกันบ่ได้เป็นคนหวานครอบครัวหนูบ่ได้เป็นคนหวานก็เลย
อืมควรทำ อืม ควรทำ
ถือโอกาสนี้เวลามีอะไรที่สำคัญๆก็จะ มักเก็บไว้เป็น ครั้งครั้งหนึ่งในชีวิตจั่งซี้เพราะเราไม่ได้ทำบ่อย
แม่ทำครับดูแล้วแม่ก็น้ำตาออกเพราะว่าน้ำตาไหลเพราะว่าอย่างแม่น่ะตอนที่พ่อแม่อยู่น่ะ
ๆค่ะ
เงิน500ใส่แม่ก็ทั้งยาก
เออค่ะ
แต่พอเราพอมีจะให้พ่อ่แม่ก็จากเราไปแล้ว
ใช คือสำหรับหนูหนูมองว่าการให้เงินอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นคือจั่ง เพิ่นสบายใจว่า
แมน
ลูกมีให้ลูกมีให้เพิ่นได้แสดงว่าลูก
มีใส่
มีใช้ลูกพออยู่แล้วล่ะจั่งเอามาให้พ่อกับแม่อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เพิ่นสบายใจได้เอออย่างน้อยก็สบายใจเด้อเดือนนี้
เออ เออ
ลูกอยู่ได้ปีนี้ลูกดีขึ้นอิหยังซี้เพิ่นก็สิได้
สุดยอดเลย
สบายใจของเพิ่นอิหยังซี้ค่ะ
เออ
สำหรับหนูอะคือ ตั้งแต่เกิดมาหนูแบบเต็มที่แล้วดูแลพ่อแม่ดูให้เงินถึงจะ น้อยไม่ได้มากเท่าคนอื่นแต่ในความรู้สึกหนูคือทุกวันเนี้ยหนูทำเต็มที่แล้ว
ให้น้อยก็ให้ดีแล้ว
ค่ะ
พอมาจุดหนึ่งถ้าคนที่ไม่เคยให้นี่มันสิเป็นตาบาปว่า
เสียดาย
เสียดายย้อนคืนไม่ได้
แต่สำหรับหนูถ้าวันใดวันหนึ่งมีคนจากไปไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าเป็นหนูเองหนูบ่เสียใจเลยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเต็มที่แล้วตอนพ่อป่วยเข้าโรงพยาบาลหนูก็ดูแลเต็มที่แบบไปเฝ้าอยู่โรงพยาบาลไปหาพาไปหาหมออิหยังซี้
เขาเต็มที่แล้ว อืม อืม
คือเราทำเต็มที่ในปัจจุบันของเราแล้ว
อืม แม่นแม่เบิ่งทุกคลิปแม่อยากให้คลิปอยากให้ได้เวลาอยากให้มะเดี่ยวได้เงินแบบนั้นคล้ายๆว่าชื่นแม่
ก็เลย
อดีตแม่เป็นครูเนาะแม่เป็นครูกัลยาณวัฒน์แม่จะชื่นชมคนอยู่เบื้องหลัง เบื้องหลังเนี่ยคนไม่ค่อยเห็น
คือหนูก็ขอบคุณ FC โตเกียวมิวสิคคือหนูไม่ได้คาดหวังว่าใครจะมามองเห็นเนาะหนูก็เป็น
อืม
ช่างแต่งหน้าคนหนึ่งซอยใดหยังซอยหยังใดห่นูก็ซอยแต่ว่า
ใช
FC โตเกียวมิวสิคนี่คือมองทะลุ
อืม
ปรุโปร่งบ่แม่นแค่หนูทุกคนที่อยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยเพิ่นรู้หมดว่าผู้ใดเฮ็ดหยังผู้ใดเฮ็ดแบบใดผู้นั้นเฮ็ดแบบหยังอันนี้เพิ่นเห็นหมดก็เลยแบบเออก็ดีใจที่อย่างน้อยมีคนเห็นอย่างน้อยก็เป็นกำลังอีกกำลังหนึ่งเออ
อืม ใช่ เออ อืม
ก็ทำดีก็มีคนเห็นอยู่เนาะอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละโดนๆแม่ก็
<chuckles>
มีก็ให้ทิปนิดๆน้อยๆก็ให้ไปก็คือให้เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้มีเหลือเฟือแต่
ค่ะ
เรารู้ว่าเบื้องหลังนี้เผื่อจะมาเป็นเบื้องหน้าได้เบื้องหลังนี่สุดแสนจะเหนื่อย อืม
กะขอบคุณแม่ด้วยขอบคุณทุกคนด้วยที่แบบ
ค่ะ
support ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกรวมไปถึง support หนู support ทีมงานเบื้องหลัง support ทุกคนแบบมันก็เป็นกำลังใจเขาเป็นมีคนมาเม้นแต่ก่อนไม่มีคนเม้นหนูขนาดนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาเห็นอย่างเขาถ่ายรูปอย่างเขาก็โอ๊ย พร้อมอวยเราตลอดเวลาอะไรเงี้ย
แล้วทีนี้ฝากสุดท้ายฝากกดติดตามตรงไหนบ้าง
อ๋อ
ถ้าอยากสนใจมีอะไรนำเสนอขายสินค้าตรงไหนตรงไหน TikTok หรือไม่ตอกอะไรก็ว่าไปเลย
ของหนูก็จะมี Facebook ส่วนตัวนะคะว่าบางหลายคนอาจจะบอกคือว่าเฮ็ดเพจเฮ็ดอย่างหนูก็ ยังไม่ได้พร้อมจะทำเพจอะไรเงี้ยค่ะยังไม่มีเวลาดูแลเพจก็เป็น Facebook ส่วนตัวชื่อทยรดาไพซิลเป็นภาษาไทยแล้วก็ TikTok เนี่ยชอบไปไลฟ์สดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ TikTok มะเดี่ยว
มะเดี่ยวนี่ขายสินค้าด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีสินค้าของบอสบ้างปักตะกร้าบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมาส์มอยแบบถามสารทุกข์สุขดิบในค่ายว่าเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นประมาณ
อ่า อืมมีสองช่องทางติดตามก็คือ Facebook ทะยะระดา
ใช่ไพซิล
ไผ่ซิ่ว
ภาษาไทยแล้วก็ TikTok มะเดี่ยว
อืม
0305
ค่ะ
วันเกิด
อย่าลืมนะคะติดตามค่ะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณแม่น้ำอันนี้ก็เห็นไปสู่หมองสู่งาน
ค่ะ ไป ไปไป อันซื้อตั๋วหน้างานซื้อนั่นซื้อตั๋วหน้างานไม่พอซื้ออะไรนะ
ออนไลน์ด้วย
ไลฟ์ไลฟ์สดด้วย
เออขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
เออค่ะ ติดตามตลอดค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้กำลังใจค่ะ